วันเดอร์วูแมนสายแท้งมีค่า INT เสกคาถาเป็นแม่มดจากนรก โหยแค่ชื่อนี้ก็เดือดแล้วนะ Wonder Woman ก็มีพลังเหมือนเดิม เพิ่มเติมมาก็คือเธอสามารถใช้เวทมนต์ได้ด้วย จะ OP ไปไหนนะ อาวุธต่างๆของเธอก็ถูกสร้างขึ้นมาในนรก ชีวิตก็เติบโตมาในนรก เรามาดูประวัติคร่าวๆของเธอกันเลยดีกว่ากับ Absolute Wonder Woman เจ้าหญิงแห่งนรก เซอร์ซีแม่มดผู้ทรงพลังถูกขังอยู่บนเกาะแห่งหนึ่ง ในชายเขตแดนนรก เธอก็ใช้ชีวิตไปวันๆ จนเทพอพอลโลได้นำเด็กทารกมามอบให้กับเธอ เด็กคนนี้คือไดอาน่า เจ้าหญิงแอมะซอนคนสุดท้าย คือซุสเนี่ยลงโทษชาวแอมะซอนเพราะว่าไปขัดขืนอำนาจ แล้วก็กะว่าจะให้ไดอาน่าเนี่ยโตมาในนรกนี่แหละ เซอร์ซีก็ต้องเป็นคนดูแลไปนะ ข้อห้ามคือคำว่าแอมะซอนเนี่ยจะโดนคาถา เซอร์ซีไม่สามารถพูดให้เด็กน้อยได้รู้ตัวตนที่แท้จริงว่าเธอคือใคร เซอร์ซีก็เอ้า ตัวเองโดนขังก็ว่าแย่แล้ว และยังเอาเด็กมาฝากอีกนะ อย่างนี้ไม่เลี้ยงได้ปะ เทพอพอลโลบอกไม่มีใครสนเด็กนี่หรอกนะ จะเป็นจะตายไงก็ช่างเหอะ เซอร์ซีก็จัดเลยใครมันจะไปเลี้ยงเด็กกัน เจ้างูนรกก็ได้เข้ามาหาเด็กน้อย หากแต่มันกลับโดนไดอาน่าขว้างไปแบบชิวๆ เอ เด็กนี่มันมีของแฮะ เซอร์ซีจึงรับไปเลี้ยง ก็เลี้ยงแบบลุ่มๆดอนๆ baby ไดอาน่าก็ค่อยๆโตขึ้น ความสามารถหนึ่งที่โดดเด่นเลยก็คือ เธอสามารถสื่อสารกับพวกสัตว์ได้ และเจ้าพวกสัตว์ในนรกก็ดูจะชอบเธอเป็นพิเศษ การเลี้ยงเด็กมันก็ทำให้เกิดความรัก ความห่วงใยขึ้น แต่การปล่อยพวกเขาไปมีชีวิตเป็นของตัวเองต่างหากนี่แหละคือการแสดงความรักที่ถูกต้อง เมื่อสายเลือดนักรบแอมะซอนมันแรงกล้า ไดอาน่าก็สัมผัสได้ว่าเธอไม่ใช่คนปกติแน่ๆเซอร์ซีจึงเล่าทุกอย่างให้ฟังว่าชาวแอมะซอนคือผู้ปกป้องโลกจากอันตราย พวกเขาโดนซุดลงโทษ และตอนนี้หากไดอาน่าจะไปค้นหาตัวเอง เธอก็ยินดีจะปล่อยลูกสาวไปตามทาง และนั่นก็คือเรื่องราวในอดีต ตัดภาพมาปัจจุบันไดอาน่ากำลังสู้กับสัตว์ประหลาดที่มาบุกเมือง เธอขี่ม้าโครงกระดูกเพกาซัส พร้อมดาบอาติน่าคู่ใจต่อสู้ศัตรู เธอเอาเลือดทาหน้าร่ายเวทมนต์ปล่อยพลังใส่เหล่าอสุรกาย เธอต่อกรกับตัวบอส เปิดตัวอย่างอลังการมากๆเลยนะ อาวุธต่างๆ ทั้งดาบ บ่วงบาศ ทั้งชุดเซอร์ซีแม่ของเธอเนี่ยแหละเป็นคนร่ายคาถาทำเองกับมือจากนรกเลยนะ เพื่อ support ลูกสาวไดอาน่าเมื่อเธอตัดสินใจไปยังโลกมนุษย์ แต่ไดอาน่าก็ยังยั้งมือนะ เธอให้โอกาสเหล่าอสุรกายฮาบิงเกอร์เนี่ยถอยทัพอย่ากลับมาอีก แล้วบอกเจ้านายของพวกแกด้วยล่ะว่าโลกนี้มีผู้พิทักษ์แล้วนะ ก็คือเธอนี่แหละ โดนไดอาน่าอัดยับขนาดนั้นก็ต้องจำยอมหนีไปก่อนแล้วกันนะ สตีฟเทรเวอร์ก็เข้ามาทักทายไดอาน่าด้วยความดีใจ การพบเจอกันของสตีฟและไดอาน่านั้นเกิดขึ้นในนรก สตีฟจู่ๆก็ถูกพัดขึ้นเกาะของเธอ เกาะที่ไดอาน่าอยู่นะมันเป็นเหมือนพื้นที่เชื่อมระหว่างโลกและนรกนะคะ สตีฟก็โชคดีมากๆเลยที่มาเกยตื้นที่เกาะนี้ ไดอาน่าพาผู้ชายเข้าบ้านแหละ แล้วดูนะเธอตัวสูงมากๆเลยล่ะ สูงเท่าสตีฟเลย ไดอาน่าหาวิธีที่จะพาผู้ชายกลับไปยังโลก เพราะเธอสัมผัสได้ว่าสตีฟน่ะเป็นคนที่ดีมากๆ และการที่มีมนุษย์มาหาเธอเนี่ยมันก็คือบททดสอบจากสวรรค์ แต่ว่าการจะส่งใครออกจากนรกเนี่ย จะต้องมีการบูชายัญ ไดอาน่าก็ศึกษาหาวิธีเลยนะ ก็ได้คำตอบ เธอก็ลงมือตัดแขนขวาของเธอ เพื่อส่งสตีฟกลับโลก นั่นถือเป็นการกระทำฮีโร่ครั้งแรกของเธอเลยนะ ช่วยมนุษย์ดีๆคนหนึ่งเอาไว้ นั่นทำให้เซอร์ซีเชื่อเต็มอกเลยว่าไดอาน่าเนี่ยเกิดมาเพื่อจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สตีฟพาไดอาน่ามาพบผู้บังคับบัญชาเพื่อหารือวิธีการป้องกันเมือง ก็มีปากเสียงกันแหละ เป็นการร่วมมือกันแบบไม่ค่อยจะเต็มใจนัก ไดอาน่าเธอก็มีม้าคู่ใจคือเจ้าเพกาซัส น้องเนี่ยได้ถูกซุดสังหารไป ไดอาน่าก็ได้ทำการชุบน้องขึ้นมาเป็นเพื่อนคู่ใจ แล้วจู่ๆบ้านเมืองก็สั่นไหวเลย เจ้าอสุรกายยักษ์เททัสไซมันโผล่มาถล่มเมือง ไดอาน่าช็อกไปเลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งไล่อีกตัวไปแท้ๆ ตัวใหม่มาแล้วเหรอ ไดอาน่าก็มาประชุมวางแผนกับพวกทหารเลยนะคะว่าให้อพยพคนออกจากเมืองเลย เพราะว่าเจ้าอสุรกายตัวนี้เนี่ยมันโหดมาก ทนต่อเวทด้วย มันดึงดูดความกลัวในจิตใจคน มันจะกรีดร้องแล้วผู้คนก็จะเดินตามเสียงไปหามัน และตอนนั้นแหละมันก็จะเชือดทุกคน ถ้าหนีได้ให้หนีเลย เพราะเธอเองก็ไม่แน่ใจว่าสู้แล้วจะรอดเปล่า แน่นอนว่าไดอาน่าก็ต้องแบบเข้าไปคุยดูเชิงก่อน แต่เมื่อเหตุผลไม่ใช่คำตอบก็โดนดาบยักษ์ไปซะ ซึ่งไดอาน่าก็ใช้บ่วงบาดเลือดในการต่อสู้พร้อมดาบใหญ่เบิ่มร่ายเวทเป็นคอมโบรัวๆ แต่ก็โดนรวบอะเธอร่ายมนต์ทำให้แขนตัวเองหายไป และหนีออกมาได้ก่อน แขนจริงๆของเธอนั้นอยู่ในนรก การที่เธอมีแขนได้เหมือนเดิมก็เพราะว่ามันมนต์คาถานั่นเองนะคะ ทีนี้ไดอาน่าก็เป็นแบบไซบอร์กไปเลยนะกับแขนเหล็กสุดคูล ในระหว่างนั้นนักข่าวสาวบาบาร่าก็รีบวิ่งเข้าไปทำข่าว ซึ่งแน่นอนว่าเธอคนนี้ก็คือวายร้ายชีต้าในจักรวาลหลักนะคะ แต่เรื่องนี้เธอเป็นแค่สาวนักข่าวธรรมดาธรรมดาแหละนะ บาบาร่าวิ่งไปเจอไดอาน่าพอดี นั่นทำให้เธอเรียกไดอาน่าว่า Wonder Woman เพราะตามตำราแล้วเนี่ยชาวแอมะซอนจะเรียกนักรบผู้ทรงพลังของพวกเธอว่า Wonder Woman ก็ทำให้ไดอาน่าเนี่ยฟังแล้วชอบใจมากเลยนะ และนั่นก็จะเป็นที่มาของสมญานามของเธอนั่นเองนะคะ ไดอาน่าหาวิธีโค่นล้มอสุรกายยักษ์แค่เวทมนต์น่ะสู้ไม่ได้แน่ ต้องเป็นดาบบ่วงบาศอะไรที่เด็ดๆเบิ่มๆกว่านี้ ไดอาน่าวางแผนร่ายคาถาทำให้ชาวเมืองไม่ได้ยินชั่วขณะ เพราะเมื่อไม่ได้ยินเสียงจากอสุรกายเนี่ย พวกเขาก็จะไม่คลุ้มคลั่งเข้าไปหาเจ้าอสุรกายนะคะ ไดอาน่าและสตีฟไปหาเอตตาเธอคลายคาถาทำให้ทุกคนในบ้านสามารถคุยกันได้แวบหนึ่งซึ่งไดอาน่าได้ไปขอความช่วยเหลือเพราะว่าเอตตาเนี่ยเป็นแม่มดภาคพื้นดินนั่นเองนะเธออยากจะ summon แขนที่อยู่ในนรกขึ้นมาเพื่อสู้กับอสุรกายไดอาน่าก็วาดวงแหวนพร้อมเอาเลือดทาหน้าร่ายคาถา summon แขนแบบเท่จัดๆไปเลยนะ เสร็จแล้วไดอาน่าก็พุ่งตรงไปสู้กับอสุรกายร่ายมนต์ดึงดาบคู่ใจออกมาพร้อมปาเวทใส่ระเบิดบึ้มยังไม่จบเท่านั้นเธอก็หันมาลงคาถาที่ดาบอาตีน่าของเธอให้ใหญ่แบบใหญ่จริงใหญ่เบิ่มๆเลยนะ ฟันเจ้าเททไซขาดครึ่งเลยไดอาน่าช่วยเมืองไว้ได้แต่ดูเหมือนว่าประธานาธิบดีอเมริกาจะไม่ค่อยชอบใจนักและนั่นก็จะเป็นปัญหาให้ไดอาน่าต้องไปแก้ไขในอนาคตนะ จบไปแล้วนะคะสำหรับประวัติของเธอจาก comic ที่ออกมาทั้ง4เล่มในตอนนี้ก็ยังเน้นประวัติของ Wonder Woman ในอดีตสลับกับปัจจุบันการที่เธอเติบโตในนรกเนี่ยมันเปลี่ยนภาพลักษณ์เจ้าหญิงแอมะซอนที่เราคุ้นเคยไปเลยเนาะแต่ความเป็น Wonder Woman ก็ยังคงอยู่ในสายเลือดนะเธอยังชอบช่วยเหลือคนเป็นนักรบผู้กล้าแต่เพิ่มมาคือการต่อสู้ที่ดุเดือดแล้วก็ใช้เวทมนต์เสริมเป็นยังไงกันบ้างคะกับ Wonder Woman เวอร์ชันนี้เพื่อนๆชอบไหมก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ivybee ไว้ด้วยนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ